สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังครับว่าชาวนาที่ยังไม่ได้เงิน แบบไหนจะได้เงินแน่นอนชัวร์ แบบไหนที่ยังไม่แน่ใจว่าจะมีปัญหาอะไรไหมจะต้องแก้ไขอะไรไหมครับ ฟังครับ เอาแบบที่ไม่แน่ใจก่อนว่า เรามีปัญหาอะไรไหมตกหล่นอะไรไหมต้องแก้ไขไหมครับ คือ ข้อสังเกตนะครับ แบบนี้ก็คือเรายังไม่ได้เงินอะไรเลยยังไม่ได้รับการโอนเงินอะไรเลยเงินมันมีสองโครงการนะครับหนึ่งค่าบริหารและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเขาจะแบ่งจ่ายไร่ละห้าร้อยครั้งที่หนึ่งนะครับ และจะมีการจ่ายไร่ละห้าร้อยครั้งที่สองอีกในอนาคตซึ่ง ต้องจ่ายไร่ละห้าร้อยรอบหนึ่งให้ครบก่อนนะครับจึงจะมีการจ่ายไร่ละห้าร้อยรอบที่สองต่อไป นี่ถ้ายังไม่ได้ตัวนี้นี่ ประเด็นที่หนึ่งนี่ ก็ยังจะถือว่ามีปัญหาจะต้องแก้ไขหรือเปล่า จะต้องดูกับข้อสองครับสองประกันรายได้ ข้าวที่เขาประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเพื่อจ่ายเงินส่วนต่างมาแล้วหกงวด ได้หรือยัง มีสองอย่างนะครับ ประกันรายได้กับค่าบริหารนะครับถ้าสองอย่างนี้ยังไม่ได้สักอย่าง แบบนี้รู้สึกกังวลและไม่แน่ใจว่าเรามีปัญหาอะไรไหมเกี่ยวกับการลงทะเบียนข้อมูลของเราข้อมูลเราแปลงซ้ำซ้อนหรือเปล่าข้อมูลเราตกหล่นไหม นะครับ แบบนี้จะต้องติดต่อและสอบถามสำนักงานเกษตรอำเภอด่วนนะครับเพื่อที่จะได้เช็คข้อมูลว่าเออข้อมูลการลงทะเบียนปลูกข้าวของเราปีหกสามนี่มีปัญหาอะไรไหม แปลงซ้ำซ้อนไหมรหัสอะไร ถูกต้องไหม นะครับแล้วก็ แปลงซ้ำซ้อนไหมตกหล่นไหม อะไรก็ว่ากันไปไปตรวจสอบไปขอสอบถามข้อมูลกับสำนักงานเกษตรอำเภอกรณีนี้กรณีที่ยังไม่ได้ทั้งสองอย่าง กรณีนี้ต้องแก้ไขและไปสอบถามปัญหากับสำนักงานเกษตรอำเภอเพื่อให้เกิดความแน่ใจว่าข้อมูลเรามีข้อมูลเราสมบูรณ์และรอรับเงินนะครับ คือธกสเขาบอกว่าถ้าใครได้ลงทะเบียนปลูกข้าวไว้ปีหกสามนะ ได้แน่นอนทุกรายเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ได้ก็แสดงว่าข้อมูลเรามีปัญหาหรือเปล่าต้องไปตรวจสอบกับสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ อันนี้ นะ ต่อไปครับ แบบนี้เราจะได้เงินแน่นอนชัวร์ แต่ช้า ก็แล้วแต่ธกสจะโอนเมื่อไหร่ แต่ได้เงินแน่นอน คือมันมีเงินสองโครงการนะรายละห้าร้อยกับประกันรายได้ ฟังดีๆนะครับข้อนี้จะได้เงินชัวร์ไม่ต้องกังวลแต่เพียงแต่กังวลว่าจะได้ช้า ถึงตอนไหนหรือจะได้ไวกว่า กำลังรออยู่ตอนนี้ครับหนึ่งถ้าท่านได้เงินอย่างใดอย่างหนึ่งไปแล้ว จะต้องได้เงินชัวร์ในอย่างที่เหลือนะครับ ยกตัวอย่างครับคนที่อยู่ใน ระยะเวลาเก็บเกี่ยวตั้งแต่งวดหนึ่งถึงงวดหกท่านจะได้เงินประกันรายได้ข้าวแน่นอนแต่ถ้าสมมติว่าท่านยังไม่ได้เงินประกันรายได้นะครับ แต่ท่านได้ไร่ละห้าร้อยไปแล้ว นะครับอันนี้ประกันรายได้ท่านได้แน่นอนเพราะข้อมูลของท่านไม่มีปัญหาแน่นอนเพียงแต่ว่างวดหนึ่งถึงหกนี่ที่เขายังไม่จ่ายไม่ทราบว่าเขาติดขัดปัญหาอะไร ทำงานล่าช้าอยู่ขั้นตอนไหนก็ไม่ทราบก็ไม่รู้แต่ท่านจะได้แน่นอนเพราะข้อมูลการลงทะเบียนของท่านไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนเพราะท่านได้ไปแล้วหนึ่งอย่างคือไร่ละห้าร้อยนะครับเพราะถ้ามันไม่เพราะถ้าการลงทะเบียนมีปัญหาข้อมูลไร่ละห้าร้อยจะออกเงินไม่ได้นะจะจะโอนเงินให้เราไม่ได้แต่เขาโอนเงินให้เราแล้วไร่ละห้าร้อยค่า พัฒนาผลผลิตนะนะครับ ฉะนั้น การลงทะเบียนไม่มีปัญหาแน่นอนประกันรายได้เพียงแต่รอ แต่ว่าอาจจะได้ช้าหรือเร็วก็แล้วแต่การโอนของธกสแต่จะชัวร์ว่าได้เงินแน่นอนเพราะไม่มีปัญหาเรื่องข้อมูลนะครับ เอาอีกอย่างกลับกันทีนี้ ไร่ละห้าร้อยยังไม่ได้ บางกลุ่มจะเป็นอย่างนี้ไร่ละห้าร้อยยังไม่ได้ แต่ประกันรายได้ได้เงินไปแล้ว เช่นบางคนอยู่งวดสาม อาจจะเพิ่งได้รับโอน วันนี้ก็ได้ไม่แน่คือรอคอยงวดสามมานานเงินเพิ่งจะเข้าบัญชีวันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ซึ่งแบบนี้ ท่านก็จะได้เงินแน่นอนชัวร์ในส่วนของไร่ละห้าร้อยเพราะมันบ่งบอกว่าข้อมูลการลงทะเบียนท่านไม่มีปัญหา ท่านได้ประกันรายได้วันนี้งวดสามไปสมมติ นะครับ อีกไร่ละห้าร้อยอีกไม่นานท่านก็จะได้แน่นอนเพราะข้อมูลการลงทะเบียนไม่มีปัญหารอรับเงินได้เลยเพียงแต่จะชัวร์ แต่ช้าตอนไหนไม่ทราบแล้วแต่ธกสโอนนะครับนี่เป็นข้อสังเกตว่าถ้าท่านได้เงินอย่างใดอย่างหนึ่งไปแล้ว อีกอย่างอีกอย่างที่เหลือจะต้องได้แน่นอนเพราะข้อมูลการลงทะเบียนไม่มีปัญหานะครับนี่เป็นข้อสังเกตนะครับ ทีนี้ถ้าใครยังไม่ได้สักอย่างนั่นต้องรีบติดต่อสอบถามสำนักงานเกษตรอำเภอเพื่อเกิดความมั่นใจว่าทะเบียนเรา ข้อมูลลงทะเบียนไม่ตกหล่นข้อมูลลงทะเบียนแปลงไม่ซ้ำซ้อนหรือไม่มีปัญหาอย่างอื่นถ้ามีก็จะได้แก้ไขต่อไปครับทั้งหมดก็คือข้อสังเกตว่า จะได้เงินเมื่อไหร่ยังไง มีปัญหาหรือไม่มีอันไหนชัวร์หรือไม่ชัวร์ ก็นำมาเล่าสู่กันฟังครับ สวัสดีครับ